Oh, that's I S O? Rack it up, rack it up. I got a bit of the bank to make me a safe house.
มาต่องาน บันเทิงของสามเจ็ด
Shake it up, shake it up. She got her hands on her knees and she
ศูนย์ แซดกันนะครับ ยกเดี๋ยวยกเกียร์ลงครับ นี่มันอู่ฮานจะ มาจากญี่ปุ่นสั่งมาเรียบร้อยนู่นนะฮะกรอบยกเกียร์ขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งศูนย์ที่ค่อนข้างจะโอท็อป
มันคือตรงที่สุดแล้วแหละครับ manual อ่ะ
manual อ่าตรงที่สุด รถที่ไม่ได้ขึ้น weight balance อ่ะ สมมุติว่าโยนซ้ายหัวปัก
อ่าใช่
ถูกไหมก็คืออันนี้เป็นความเข้าใจเบื้องต้นที่ให้หลาย ๆ คนได้เข้าใจ
Heard them angels talking now that we don't pay that no mind. Didn't need to wash and know that I be here in no time. Put a candle on it, had to tell them they could blow mine. Lights, camera, action, ayy.
ยก ลอยแล้วเดี๋ยวเช็คดูเบื้องต้นแล้วพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อไหนน้ำมันมันหยดตรงไหน ขึ้นอีกแก๊กหนึ่งขึ้นอีกแก๊กหนึ่ง
น้ำมันซึมจากตรงนี้ครับ เนี่ยรอยต่อ รอยต่อลูกเกียร์เลยตรงเนี้ย
อ๋อแถวๆนี้
ใช่ครับเนี่ยเห็นว่าคราบมันยังอยู่เลย
อ่าฮะ
เนี่ยรอยต่อลูกเกียร์เลย ก็คือมันเข้าจากตรงนี้ น้ำมันมาทางนี้เข้านี่ข้างในเข้าไปทิ่มแป๊บไม่มีปั๊มนอกเลยพี่เนี่ยมีตัวเนี้ยเป็นตัวไล่
ปั๊มนอกอยู่ไหนฮะ อ้าว หาย
เป็นตัวนี้เป็น
เป็นตัวกดอ้าวเข้าใจ
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวไล่นอกต้องยกออกมา แล้วก็ดูปั๊มใน
อ๋อน้ำไหลออกจากตรงนั้นเลยใช่ไหม
นี่ออกจากนี่เลยรอยต่อนี่เลย
ต่อข้างใน
ใช่รอยต่อเกียร์เลย
โอเค มาต่องานบันเทิงของ สามเจ็ดศูนย์ แซด กันนะครับ <laughs> เย้ยงานเข้าเลยแม่งแค่ปั๊มอันเดียวเนี่ยปั๊มคลัตช์อันเดียวเนี่ยแม่งอยู่ในเกียร์ ยกแพหย่อนแพหย่อนถอดท่อ ถอดเพลาหรือบานเลยต้อนรับหอยใหม่กูแท้ๆเนี่ย <laughs> เออยาวๆยกเดี๋ยวยกเกียร์ลงครับนี่มันอู่ฮานจะแซดสีดำนึกถึงโตเกียวดิฟเลยทันทีเลอะเลอะเลอะไม่ใช่อัวนะหรือลูกปืนเป็นไง
ลูกปืนก็เสียงไม่ค่อยจะดี
ปืนกด
ก็หัวตัวนี้ก็ไม่สวย มันเหมือนโดนมีสะกิดมาแล้ว หน้ามันจะเข้าไม่เต็ม
สัมผัสไม่เต็มอืมโอลิงด้วย
ใช่ ใช่ ก็เปลี่ยนไปเลยยก
ยกชุด
ยกชุดชุดเนี้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาเกียร์เอาเกียร์ Z ไปเทียบกับ เค ยี่สิบสี่ดิหัวหมูมันใกล้เคียงกันป่ะ
เฮ้ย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 
พี่เองก็ มันใกล้เคียงกันป่ะตามนี้นะครับก็คือปั๊มพังน้ำมันเลยไหลออกจากลูกปืนใช่ไหมนะแล้วเสียงลูกปืนมันก็ไม่ดีแล้ว
ใช่ ใช่ มันเป็นปั๊มคลัตช์น้ำมันเลยเนี่ย
อืม ได้แล้วซื้อมีของใหม่แล้วก็ของเก่าครับ ก็คือของใหม่ มาจากญี่ปุ่นสั่งมาเรียบร้อยอยู่นู่นนะฮะแต่ แต่ลูกปืนอะระยะมันไม่ได้กันและลูกปืนตัวนี้มันเป็นของ โอ เอส ก็ต้องใช้ลูกปืน โอ เอส เหมือนเดิมทำการยำเอาของใหม่จากลูกปืนใหม่เอาซีลออกมา ใส่ในลูกปืน โอ เอส แทน มืออย่าสั่นดิเออ <laughs> เหี้ย ก็ประมาณนี้ ยกเกียร์ขึ้นได้ได้ไหมเดี๋ยวต้องลองดูอีกที ถึงเวลาแล้วนะฮะ ของมาถึงได้สักพักแล้ว วันนี้เราก็มีเวลาที่ จะประกอบเกียร์ยกขึ้นแล้วนะฮะ ปั๊มใหม่นะลูกปืนลูกปืนตัวเดิมเป็นของ โอ เอส นะครับ เป็นลูกปืนเดิม นี่ของเก่า ซึมมาจากในนี้เลยนะใน ในยางในยางนี้เลยครับ ตอนแรก นี่ก็ส่ง ด่วนญี่ปุ่นมาเลยนะครับเนี่ยนั่นแหละวันนี้แหละ ยกขึ้นแล้วค่อยๆ ประกอบยกเกียร์ขึ้นไปแล้วนะครับ ปึ๊บ อย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกคือปั๊มมันอยู่ข้างในเกียร์นะฮะอยู่ในนู้นอ่าเกียร์ประกบเข้าไปก็ตามนี้นะฮะเดี๋ยวเริ่มประกอบอย่างอื่นแล้วเพลาใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวประกอบอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวเราเอารถไปลองกันไล่น้ำมันคลัตช์ก่อนสำหรับ Z นะครับเราก็ได้ประกอบเกียร์อะไรเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ปกติแล้วปัญหาตอนนี้คือมันมีเสียงดังแก๊ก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 หาอยู่ตั้งนานสรุปว่าเจอแล้ว พัง
มันเป็นเซอร์โวปะ
แกนแกนเฟืองข้างในมันพังแล้วก็มอเตอร์ก็ไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรกแล้วคือปลั๊กไม่ได้เสียบมานะครับก็ตัดปัญหาโดยการที่ไม่ใช้แล้วก็คือเปิดตลอดแล้วก็เชื่อมเฟืองทิ้งไว้เลย ให้มันเปิดตลอดไม่ต้องไม่ต้องไปปิดมันแล้วถ้าเกิดจะใช้อีกทีค่อยรื้อออกมาแล้วมานั่งแก้เอา เชื่อมให้มันอยู่ไปเลยจะได้ไม่ต้องใช้มันอีกก็เปิดทิ้งไว้เลย เอารถไปลองครับจากอาการที่ช่วงล่างย้วยลูกค้าเปลี่ยนโช้ค Öhlins มาใหม่ๆนะ แล้วขับเร็วๆหรือว่าขับช้าๆก็แล้วแต่มันค่อนข้างย้วยไป นะครับลูกค้าก็เลยบอกว่าอยากจะให้มันโอเคกว่านี้ ผมก็เลย ต้อง weight balance ขึ้นมานะครับก็คือให้พี่เก่ง Elite Performance นะครับเป็นคนมาดูแลในเรื่องนี้ให้นะครับ การเลี้ยวเข้าโค้งเป็นยังไงคืออย่างอย่างผมอะบอกได้แต่อย่างพี่เก่งเนี่ยพี่เก่งเขาจะเป็นคนตั้งให้ ก็เลยจะให้พี่เก่งตั้ง ศูนย์แล้วก็ตั้ง ขึ้น weight balance เลยนะครับวันนี้อันนี้คือแค่ทดสอบดูก่อนว่าไอ้ที่มันโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยจะรู้รู้อาการ นี่ให้แกดูอาการก่อนคร่าวๆรถเหวี่ยงไหมส่ายไหม ถึงก็ต้องก้มไปเช็ค เบื้องต้นเลยอ่ะจากที่ลูกค้าและลูกค้าขับเองแล้วผมก็ขับนะคือมันช่วงล่างมันไม่ firm อ่ะปกติแล้วรถเตี้ยๆรถใหญ่ๆมันจะต้องแบบนิ่งกว่านี้ในความเร็วที่แบบ ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบไปแล้วสองร้อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับมันมันน่าจะต้องนิ่งกว่านี้อันนี้ขับแล้วมันไม่นิ่งเลย โช้คก็เพิ่งเปลี่ยนมาคือที่ขับจากจากดูเนี่ยดูศูนย์ล้อแม่งก็ดูมันเพี้ยนๆตั้งแต่ศูนย์ล้อแล้วอะกลายเป็น camber หลังอะเยอะหน้ามันเลยคือเอ้ยมันรถมันเลยขืนเปล่า
ข้างหน้าโครงก็เยอะด้วยแหละผมว่าโครงมัน
อ่าฮะครับ เดี๋ยวลองดู
ผมว่าต้องมีอะไรหลวมสักอย่างอ่ะ
น่าจะมีอะไรหลวมด้วยใช่ป่ะครับ
อ่าใช่ใช่
แต่ตอนเราขับมันดันไม่มีเสียงให้ดังให้ได้ยินเนาะ
อืมผมตอนอย่างที่ผมบอกว่ามันขืนๆอ่ะ
อ่าอ่า
หนักเลยใช่ไหม
ใช้ได้แล้วเหรอครับ
ซื้อใหม่เลย
เลเซอร์ ฮะ
ซื้อใหม่ให้มอไซค์วิ่งมาส่งเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอเย้แค่ โหดมาก กำลังปรับ preload นะครับของสปริง งานบันเทิงก็ตรงที่
ผมว่ามันน่าจะพอล้วงมือทะลุเข้าไปได้ถ้า
ปรับหนืด โช้คหลัง
ชิ้นนี้ครับ
แมงอยู่ข้างในนี้
ผมว่าแม่งเรื่องใหญ่
เออ ยากละทีนี้
สว่านไหม
<laughs> จะเอามาเลย โอ้ย จะลื้อก็คง น่าจะยากเกินไปแล้วเบ้าโช้คแซดแม่งอยู่ตรงนี้พอดีเลยเนี่ย
นี่ตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงเนี้ยเออ
เนี่ยก็บอกเขาเจาะตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เฮ้ยนี่มันออกข้างล่างนี่พี่แต่ก็ต้องถอดอยู่ดี
เริ่มถอดโช้คใช่
ถอดโช้คมาปรับอีกเรื่องเสียงแน่นตับจะลื้อยังไงล่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งความยากแล้วนะฮะ <laughs> ลูกพี่กูก็ ลูกพี่นั่งทำตาปิบๆแล้วอะ <laughs> กูจะเอาไงกับมันดีวะ
ก็น้ำหนักเนี่ย เนี่ยคือหน้าซ้ายนี่คือหน้าขวา
<laughs> ครับผม
ถ้าหักลบกันแล้วเนี่ยน้ำหนักมันต่างกันอยู่ประมาณสิบห้าโลสิบหกโล
อ๋อ
อยู่ประมาณ
สอนวิธีดูคร่าวๆหน่อยครับว่ามันอะไรยังไงบ้างครับไอ้เครื่องนี้ครับ
จริงๆมันก็คือเครื่องวัดธรรมดาเลยครับมันชั่งให้เราดูว่าหน้าซ้ายหนักเท่าไหร่หน้าขวาหนักเท่าไหร่
ครับ อือหือ อือหือ
หลังขวาเท่าไหร่หลังซ้ายเท่าไหร่
อื
ตัวตัวจุดเนี้ยก็จะเป็นฝั่งซ้ายทั้งหมด
ม ครับผม
เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
อันนี้ ฝั่งขวาทั้งหมดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม
หน้าและหลังก็จะแยกมาให้เราหมด
อ่าฮะ
มันอยู่ที่ว่าเราต้องการจะได้ตัวเลขแบบไหนเราก็ปรับ
อือหือ
ตามที่เราต้องการมันเป็นแค่เครื่องมือวัดนะครับ
อืม ครับผมโอเคแล้วก็นี่บอกน้ำหนักของรถ
ใช่ ใช่อันนี้คือน้ำหนักรวม
น้ำหนักรวมตันหก
ใช่ครับ
อ่าโอเค ด้วยความสูงของรถจริงๆข้างหลังอะ <coughs> ข้างหลังอะสวยแล้วนะครับ fitment สวยแล้วนะครับแต่ว่าข้างหน้าล้อลอยไปหน่อยเดี๋ยวต้อง ปรับล้อ เอ้ยปรับโช้คหน้าลงอีกติดนึงก็มาดูกันอีกทีว่าเมื่อกี้มันลงเต็มไหม
เปลี่ยนไปนิดหน่อยครับเปลี่ยนไปโลเดียว
อือฮึ ครับ
เดี๋ยวผมก็จะพยายามย้ายน้ำหนักเนี้ย
ครับ
ให้มาอยู่ตรงนี้ให้ได้แค่นั้นเอง
หน้าหน้าซ้ายมาอยู่หลังซ้าย
อืม อ่าใช่แค่นั้นเอง
อือฮึโอเค วิธีการปรับยากไหมครับ
มันมันมีหลายหลายวิธีอยู่เหมือนกันครับ
อ่าฮะ
ใช่
โอเคไม่
ส่วนใหญ่ปรับความสูงนะครับ ใช่
ความสูงของรถ
ใช่
คือต้องเท่ากับว่าล้อทั้งสี่ล้อมันต้องไม่เท่ากัน
ใช่ครับมันก็จะต่างกันสามมิลห้ามิลแล้วแต่วิธีที่เราใช้ครับ
แล้วอย่างนี้อย่างนี้ลูกค้าเข้าใจไหมครับเจอลูกค้าที่ไม่เข้าใจบ้างไหม
ก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าความสูงมันจะไม่เท่ากันนะแต่ว่าถ้าอยากขับดีเนี่ยสามมิลห้ามิลเนี่ยบางทีเขาอาจจะต้องหลับหูหลับตาบ้าง
<laughs> อ่าอ่าก็ก็จริงก็จริงเป็นคำพูดที่ดีเลยครับ <laughs> ผมเจอประจำเลยพี่ครับเนี่ยตรงเนี้ยสองมิล
ใช่ใช่ สูงไม่เท่ากัน
พี่ครับ บางคนถือตลับเมตรมาเลยอ่ะแบบเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
พื้นแค่ไม่เท่ากันแบบติ่งเดียวมันก็ไปทั้งคันแล้วมันต้องขึ้นก็กลายเป็นตอนนี้คู่หน้าใกล้ใกล้เคียงกันมากเท่ากันเลยแหละห่างกันแค่ครึ่งกิโล
<laughs> เออ ใช่ใช่ อือฮึ อืม
แต่ข้างหลังก็ยังห่างกันอยู่ประมาณสามโลกว่าซึ่ง
ครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอะมันมันน้อยมากไม่รู้สึกอ่ะ ใช่ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างโอเคมากแล้วในรถบ้านนะ
อืม ครับผม โอเคถ้าอย่างนี้ในการในท่าการขับนี่มันจะกระด้างมากไหมหรือว่ามันขับแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆมันไม่มีผลต่อความกระด้างหรืออะไรอย่างนี้แหละครับมันแค่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยรถเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยเท่ากันคือควบคุมได้ง่ายใช่
อือฮึ อ๋อ เวลาโยนเวลาโยน
ใช่ก็คือโยนซ้ายโยนขวาเนี่ยคาดเดาได้เลยโยนซ้ายก็คือท่าเดียวกัน
อือฮึ ครับ
กับโยนขวาใช่
อ่าโอเค โดยโดยรถปกติรถทั่วไปอ่ะบางทีถ้าเกิดว่ารถที่ไม่ได้ขึ้น weight balance อ่ะสมมุติว่าโยนซ้าย
อืม
หัวปัก
อืม อ่าใช่โยนขวาบางทีทื่อก็มีใช่เพราะน้ำหนักมันถูกถ่ายเทไว้ไม่เท่ากัน
ถูกไหม อืมอ่าเนี่ย อ่าครับก็คืออันนี้เป็นความเข้าใจเบื้องต้นที่ให้หลายๆคนได้เข้าใจเนอะต้องบอกประมาณนี้
อืม
อ่า
มันก็จะขับง่ายขึ้น
ขับง่ายขึ้น
ใช่ขับมั่วซั่วได้ง่ายขึ้น
<laughs> ก็ถือว่าเหมือนเป็นแรงโมเมนตัมโมเมนตัมหนึ่งแรงที่เวลาเราเหวี่ยงเข้าไปเทซ้ายก็คือซ้ายเทขวาก็คือเทขวา
อ่าใช่ อ่า ใช่
เนอะถูกไหมโอเคก็ประมาณนี้ครับมีต้องทำอะไรต่อ
ใช่ ก็เดี๋ยวตั้งศูนย์ต่อแล้วครับแล้วเดี๋ยวจะได้ไปลองรถกัน
โอเค โอเคได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งศูนย์ที่ค่อนข้างจะโอท็อปจริงๆแล้วแต่ว่า มันคือสากลถูกไหม
ใช่มันคือตรงที่สุดแล้วแหละครับ manual อ่ะ
manual อ่าตรงที่สุดใช่ครับคือเวลามันต่างกับเวลาที่เราไปตั้งศูนย์ที่
อืม
อะไรนะตามร้านศูนย์บีคงบีควิกไหมฮะ
อืม มันก็คือจริงๆมันหลักการเดียวกันแต่ว่าแทนที่จะใช้เครื่องมือแบบดิจิตอลก็ใช้เครื่องมือแบบ
อือฮึ ครับ
manual แค่นั้นเอง
manual อือฮึสิ่งที่เราต้องมีมีอะไรบ้างครับ
ก็มีแค่เอ็นมีไม้บรรทัดมีแป๊บมีอะไรแค่นี้ใช่ใช่ นิดๆหน่อย
<laughs> นี่แหละเดี๋ยวรอดู <laughs> เดี๋ยวรอดูเวลาอยู่อยู่ในสนามเวลาตั้งศูนย์แข่งรอบนึงซ้อมรอบนึงเราก็ต้องกลับมาตั้งศูนย์ก็จะต้องใช้แบบนี้แหละ
ๆอ่าใช่ แบบนี้เลยครับ
แบบนี้แหละเนี่ยสากลที่สุดแล้วใช้กันทั่วโลกนะ
ใช่ใช่
ต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าไม่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ เออทั่วโลกนะครับขึงเอ็น
อาจจะดูบ้านนอกนิดนึง
เออ
แต่แต่อย่างนี้แหละ
แต่อย่างนี้แหละคือใช่เลย
ใช่ใช่
ตั้งความสูงของเอ็นนะครับ ให้ได้ center ของศูนย์กลางล้อ
สูงไปนิดเดียวโอปรับข้างผมลงนิดเดียว ได้ครับได้
เครื่องไม้เครื่องมือก็อาจจะ หาไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเล่นเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่เกาะกับตัวรถ เราวางเป็นสามขาก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเตะหล่นบ้างเตะเคลื่อนบ้าง
อืม
อันนี้ก็คือมันก็จะล็อกตายตัวอยู่กับรถเลยจะยกรถขึ้นยกรถลงได้หมดเลยแค่นั้นเอง
อืม ครับอ่า เพราะเวลาอยู่ที่รถอย่างนี้มันยังโอเค ถ้าเกิดว่าตั้งสามขาเวลาใครเดินผ่านเตะหล่นพึ่ง
เรียบร้อยเลย มองหน้ากันห้านาทีอะ
<laughs> มองหน้ากันอยู่พักหนึ่งอะ <laughs> เชี่ยกูต้องตั้งใหม่อีกแล้วนะ
จิ้มแล้วก็เลื่อนเลื่อนไม้บรรทัดขึ้นไปให้มันเสมอกันอย่างเงี้ยครับ แต่ให้มันอยู่ในในในระนาบเดียวกันอ่าครับ พยายามอย่าดันเอ็นนะครับ เพราะดันเอ็นปุ๊บเอ็นจะขยับไม่ได้
โอเคครับ ห้าศูนย์
อ่าห้าถ้วนครับ ตอนนี้ดันเอ็นอยู่ครับ
ห้าสองครับ
อ่าลองฟังดูนะอ่าก็คือลูกค้าอยากได้แบบว่า
ชอบ
ให้รถมันขับนิ่งๆในความเร็วสูงเงี้ยเราก็อาจจะเอา toe in มากหน่อย
อืมครับ
แต่ลูกค้าอยากแบบขับปูดป๊าดปูดป๊าดขับจี๊ดจ๊าดหน่อยให้มันไวตามมือหน่อยก็อาจจะเอาให้ออกมาใกล้กับศูนย์หน่อยหรือว่าบางในบางเคสเลยจริงๆก็ toe out เลย
อืม
แล้วแต่ จริงๆมันมันกลับกันนะถ้าถ้าเข้าหากันเนี่ยคือขืน ขืน ใช่ถ้ายิ่งล้อออกเนี่ยคือคือมันพร้อมเลี้ยวไง บนถนนแค่เปลี่ยนเลนอย่างเดียว <laughs> มันไม่ได้เลี้ยวขนาดนั้น
นี่คืออยู่ในช่วงที่ตั้งมุมโท นะครับ โดยที่มีคนไปนั่งอยู่ข้างในรถอย่างตามที่พี่เก่งแจ้งมาสักครู่
โยกเลยครับ อืม
อย่างตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยในเรื่องการตั้งมุมโท
จริงคือถ้าตั้งคร่าวๆอ่ะก็ไม่ต้องนั่งโยกขนาดนี้ก็ได้ครับคือหาทางรั้งพวงมาลัยให้มันตึงให้มันตรงไปก็ได้ครับแล้วก็ออกไปลองก็ปรับพวงมาลัยกันนิดเดียวอีกทีเดียวเพราะไงรถถนนแม่งไม่เหมือนรถบ้านอยู่แล้วแบบมันไม่เหมือนแบบรถแข่งรถอะไรพวกนี้อยู่แล้วอ่ะคือต้องต้องลองต้องลองดูครับต้องลองหลายๆแบบดูอาจจะอาจจะเป็นแบบว่าสูตรสำเร็จของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยของผมแม่งไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่อ่ะคืออยากอยากได้ประมาณไหนในรถคันไหนก็จัดเลยถือว่าได้ลองลองไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะรถบ้านมันเจอถนนแบบ หลากหลายมากอ่ะเดี๋ยวก็โดดสะพานเดี๋ยวก็ลงหลุมเดี๋ยวก็อะไรเต็มไปหมด
น็อต camber ฝั่งนี้ไม่ได้ล็อกไว้
เออใช่ล้อมันก็พับเข้าพับออก
อ๋อเหรอ
ใช่ผมถึงให้มันก้มดูข้างหลังตอนแรกไง
อ๋อ
ใช่ แม่งแปลกๆ
เออแค่พี่เก่งลองนิดเดียวเองนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ผมโชคดีอะดิ
<laughs>
<laughs> ต้องไปลองข้างนอกอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะ <laughs> แหมกลายเป็นเท่เลย
อย่างในตอนนี้คือเราตั้งตั้งแล้วเนี่ย คือตั้ง อะไรไปแล้วบ้างครับเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ตั้งทั้ง camber ตั้งทั้ง toe ตั้ง ตั้งน้ำหนัก balance น้ำหนักใหม่
อือฮึ
ตั้งความสูงใหม่ตั้ง preload สปริงใหม่
อือฮึ อืม
ก็ชุดใหญ่อยู่เหมือนกันใช่
โอ้ชุดใหญ่อยู่ใช่ไหม camber ก็ตั้งแล้วเหรอเมื่อกี้
ตั้งแล้วครับ
อ๋อเพราะตอนแรกเราจิ้มดูตั้งแต่แรกแล้วนี่น่ะเนาะเออ
ตั้งลูกเบี้ยว ใช่ครับ คือผมตั้ง camber ตั้ง toe แล้วก็มาจิ้มเช็ค camber อีกทีนึงใช่ใช่
อ๋อ ไปก็ตั้ง ความแข็ง หรือเปล่า
เดี๋ยวผมว่าจะลองวิ่งก่อนละ
โอเคได้ครับที่พี่เจอที่มันดังเนี่ยแผ่นสังกะสีตรงนี้
ใช่
นี่นี่แหละเออนี่แหละ ใช่เห็นไหมมันติดอยู่น่ะ เคาะนี่นี่มาเคาะตรงตั้งแต่มุมนี้นี่ นั่นแหละไม่โดนใช่ไหม
มันจะเตี้ยหรือเปล่านะเนี่ย
หืม
ประเด็นนะกลัวเตี้ย
กลัวเตี้ยไปเหรอครับทำไมถึงคิดว่ากลัวเตี้ยไป
อย่างเดียว <laughs> พาร์ทอลังการหน่อย
<laughs> อ่านี่ก็ เรา ได้เอารถออกไปลองกันแล้วนะฮะได้จากหลังหลังจากที่เราได้ทำการตั้งศูนย์แล้วก็ weight balance เราเราจะต้องลองในแบบไหนบ้างครับ
ก็ลอง low speed ก็แล้วก็ใช้งานปกติแล้วก็ถ้าถนนมันโล่งก็
โอเค
ก็ซัดได้เลยครับ
โอเค
low speed ก็อาจจะลองแบบฉกซ้ายฉกขวานิดนึงเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับดูตามมือไหมแค่นั้นเอง
เอ้ย แต่รถแม่ง firm กว่าเดิม คือตอนแรกมันนุ่มมาก
ครับ
คือมันนั่งอย่างนี้เราไม่เราก็แบบรู้สึกว่ามันสบายแหละจริงๆแล้วอะแต่ว่าขับอย่างเงี้ยโอเครู้เลยว่า โช้คแม่งแบบ คือมันได้ทำงานจริงๆอ่ะ
นะ
เออ
แต่อันนี้ปรับโช้คนิ่มลงนะ
นิ่มลงใช่ไหมฮะแต่นิ่มลงในในที่นี้คือเราบีบสปริงเพิ่มเข้าไป
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
อ่าฮะ เดี๋ยวเสร็จเรื่องช่วงล่างปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องแก้เรื่องไอ้เช็คเด้งเช็คโค้ด ผ่าน <laughs> ดึงอะไรขนาดนั้น <laughs> อ่ะมุดหน่อย เลี้ยวคมกว่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนเลนได้คมกว่าเดิม คอสะพานที่ลง ก็รู้สึกว่า นุ่มมากด้วย นุ่มแล้วคือนุ่มแล้วลงมันวืบลงมาอย่างนี้เลยอ่ะไม่มีแบบฟึบตุ้มลงมาอย่างนี้นะไม่มีนะพี่เก่งว่าไง
ผมว่ามันก็คือขับสบายแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ
อือฮึ
คือส่วนตัวผมคิดว่าถ้า ถ้าใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยรถที่มันเด้งโดดตลอดเวลาเนี่ยมันเอาไม่อยู่หรอกครับ
ใช่จริง
ใช่มันน่ากลัว
ใช่
ใช่
อันนี้ขับแล้วดีเลยอะรู้สึกดีอะไม่กลัวเหมือนตอนแรกตอนแรกที่ผมขับนี่แบบไอ้เหี้ยแม่งอีกอารมณ์หนึ่งเลยอะรถแม่งวิววิวมันเหมือนโยนโยนแบบ พอเราลงมันเหมือนมันทิ้งรถอะเออแต่ก็ไม่ควรที่จะแข็งมากเนาะอย่างเงี้ยแหละกำลังดี
ก็ คือสำหรับผมนะถ้าจะใช้ความเร็วสูง
ครับ ครับ
ก็ไม่ควรจะแข็ง
อืมอืม
ใช่แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าย้วยลอยไปลอยมาใช่
อืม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 
แต่จริงๆมันก็ตึงได้อีก
ครับ
ก็สามารถตึงได้อีกแต่แล้วแต่คนชอบเลยครับ
อือหือ
เพราะว่าอันนี้ก็ยังเป็นถนนที่มันเป็นยางมะตอย
อืม
ถ้าไปเจอถนนปูนมันอาจจะรู้สึกกระด้างขึ้นไปอีก อันนี้ผมก็ต้องเผื่อไว้นิดนึงใช่ครับ
เออ ฮะ นี่แหละต้องเป็นพี่เก่งเลยที่ต้องดูในเรื่องนี้เพราะว่าพี่เก่งก็เซ็ตรถแข่งให้ผมผมเชื่อมือ พื้นถนนที่ไม่ได้เรียบมากร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเอ่อก็จะมีทั้งขึ้นสะพานไหลสะพานลงสะพานคอสะพานนะครับ มันจะเป็นเวฟๆหน่อยแต่อันนี้ไม่โดนนะ
อืม
รถปั๊มนี่ต้องโดนไปแล้วนะ
เออ
ตึ้มข้างหน้าเนี่ยแม่งปึ๊บ เออเว้ยนิ่มเว้ย
<laughs>
เอออันนี้ลงนุ่มเว้ย โอ้ยอย่างนี้วิ่งวิ่งบน
อืม
ทั่วๆไปไม่น่ากลัวเลยนะเนี่ยคันเนี้ย
สบายครับควบ
ห่วงห่วงอย่างเดียว
มันจะควบคุมง่ายหน่อย
เออห่วงอย่างเดียวห่วงเรื่องลิ้น เพ <laughs> ราะรถมันเตี้ย
<laughs> สายเลียสายเลีย
ฮะ
เนี่ยแค่นี้ก็ห่วงแล้วแหละ
อืม
อื
อุ้ย
ม
อุ้ย
ขอโทษล่วงหน้าเลยครับผม ขวาเนี่ย
อ๋อ ไหลขวา
อืม
ลองมันถนนที่มันแบบ ถนนทดสอบอะ <laughs> มีทุกอย่างให้ลอง อืม เออเฮ้ยนิ่มว่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่เจอรถที่แบบเตี้ยแอปขนาดแล้ว ขับได้อย่างเงี้ยมานานมากแล้วอะ เดี๋ยวรอ เอส สองพันผมนะ
ถัดไปครับผม
<laughs> จากที่ขับอย่างนี้เราถือว่าผ่านไหมครับก็ผ่านแหละนะ
ก็แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
โอเคเพราะว่าส่วนตัวผม
ใช่ที่เหลือก็ปรับนิดนิดหน่อยๆก็พอละ
อืมเดี๋ยวต้องลองให้พี่เจ้าของเขามาลองขับด้วยแต่ว่าว่าส่วนตัวเองชอบ feel เนี้ย ขับเบาๆนิ่มๆก็นุ่มๆเนาะขับเร็วๆอย่างเมื่อกี้ก็ ก็ไม่ไม่ไวจนเกินไปจนเกินที่แบบพวงมาลัยแม่งแบบต้องมานั่งคอยประคองอย่างเดียวมันก็ไม่ขนาดนั้น
อ่าใช่ ใช่ครับ
ฮะเวลาข้ามเลนก็ข้ามไปแบบเบาๆตามที่เราแบบต้องการได้เลย หน้าคมหน้าไวแต่ไม่ใช่ไวเกินต้องบอกว่างั้นเนาะถูกไหม
ใช่ครับ
เออ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
ใช่
โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Elite Performance นะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่เก่งด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
อีกครั้ง ติดต่อที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ inbox Elite Performance มาเลยก็ได้ครับหรือว่าโทร
อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด
โอเคติดต่อพี่เก่งโดยตรง
ครับผม
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งครับถึงประมาณทุ่มไม่เกินสองทุ่มใช่
อ่าครับผมก็ ดูแลทุกอย่างแหละเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> รถสกายลงสกายไลน์ก็มาหาได้ครับ
ได้หมดเลยครับ
อาร์ สามสิบห้า นะฮะ Z อะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นรถพวกยุโรปมาแต่ง
ใช่ครับ ได้หมดเลย
ได้หมดมานั่นแหละให้พี่เก่งเขาจัดการให้โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาจิ้มโค้ดดูกันอยู่ตรงในซอยนวลจันทร์นะฮะร้านที่เขา อี ซี ยู Service เลยโดยตรง ปกติร้านพี่ซ่อมอะไรบ้างนะพี่
เอ บี เอส อย่างเดียวครับ
เอ บี เอส อย่างเดียวนี่แหละที่มันชอบมีปัญหา
รุ่นนี้ก็มีปัญหาพี่
รุ่นนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห ซ่อมมันบ่อยไหมพี่
บ่อยครับ
บ่อยเลยเหรอแล้วปกติพี่ซ่อมรถรุ่นอะไรบ่อยสุด
ทุกรุ่นพี่
เฮ้ย
ทุกรุ่นทุกรุ่น
เครื่องนี้มันเจาะลึกไหมพี่
ก็ถ้าเป็นพวกโตต้าได้อยู่
อ๋อ
ลึกอยู่
วันนั้นผมเห็นพี่ใช้อีกตัวไม่ใช่เหรอวะ
ใช่พี่ เนี่ยโค้ดมัน เดี๋ยวผม ถามเถ้าแก่ก่อนคืออะไรไม่รู้
อ๋อฮะอ๋อฮะ อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหหลายเลขเลยนี่หว่า เอาละเอาเป็นว่ารู้แล้วว่าโค้ดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมานั่งแก้กันว่ามันเป็นที่อะไรบ้างนะครับ
เอาพี่จับสตาร์ทใหม่
ลองลบใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
อ่ะ
ดับแล้วอ่ะลองสตาร์ทใหม่นะ หายว่ะ
เดี๋ยว พี่ชักออกมาเดี๋ยวผมทำให้ว่ามันคืออะไรชัก
ชักนี่ไฟเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ชักเลย
อึ๊บ
ถอดเลยครับ ดึงเลย
โอเค อ่าบทสรุปของคันนี้ก็จัดจัดเซตให้เรียบร้อย อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งคืออ่าตั้ง weight balance นะครับ ลืมเลยของอ่าที่พี่เก่ง Elite Performance มาจัดการให้เรานะครับ ในเรื่องของ weight balance ตั้งศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งประโยชน์ที่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ แล้วข้อดีข้อเสียของมันเป็นยังไงก็ก็ประมาณนี้แหละตามนี้นะครับ เบื้องลึกมันมีมากกว่านี้นะฮะแต่ว่าผมอาจจะบอกให้ได้ไม่หมดนะครับ ทางมันมันมันรายละเอียดมันเยอะจริงๆนะฮะอ้าวโอเค สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือจะบอกว่า เราไม่ได้ทำแค่ Honda นะ เออ ในในของผมนะตอนนี้เลยเนี่ยตั้งทั้งหลายเนี่ยมีทั้งหมด สี่ คนแล้วนะครับ ก็ต่างคนก็ต่างที่จะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถนัดต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ามอสเนี่ย เอ่อถนัดช่างเนี่ยเจ้ามอสนะครับอ่าถนัดโตโยต้านะครับ ก็เพราะว่าเคยอยู่ศูนย์ Honda เอ้ยโตโยต้ามาก่อนนะฮะเจ้าแชมป์เนี่ยแชมป์ก็จะอยู่กับผมมานานหน่อยนะครับ แชมป์ก็จะถนัดเรื่อง detailing ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บห้องเครื่องบลูทูธหรือว่าทำซ่อมช่วงล่าง หรือว่าเอ่อ modify เครื่องยนต์หรือหรือเครื่องประกอบเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะอยู่กับผมมานานหน่อยก็ค่อนข้างจะเริ่มรู้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนของเจ้ากัสเนี่ย ช่างเจ้ากัสนะครับ ก็กัสก็จะเป็นในส่วนของเรื่องรถยุโรปซะเยอะนะครับ ช่วงล่างจะค่อนข้างเก่งหน่อยนะครับผมแล้วก็ยุโรปก็พวกอเมริกันเลยนะฮะก็กัสจะทำได้นะครับ แล้วก็เจ้าเซียอีกคนนึงนะครับ ก็เซียก็จะถนัดกับพวกรถ เจ อาร์ บี นะครับ พวกรถนิสสันโตโยต้าที่เป็นบล็อกใหญ่ พวกรถ drag รถ drift อะไรเงี้ยเจ้าเจ้าเซียจะเป็นนะครับ ก็ในเรื่องของ modify พอได้นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของผมเองเนี่ยผมจะดูภาพรวมทั้งหมด เพราะว่าผมเคยเล่นมาเกือบหมดนะครับที่ที่เอ่ยมานะครับ ยกเว้นดีเซล <laughs> ดีเซลที่ไม่เคยได้เล่นเลย แต่ที่บ้านเป็นคนทำธุรกิจดีเซล <laughs> ประมาณนี้ก็จะแจ้งให้ฟังว่าเออเราไม่ได้ทำแค่ Honda อย่างเดียว ไม่ได้ถนัดแค่ Honda อย่างเดียวนะฮะไอ้ที่อยากจะเอามาให้เรา service ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแหละเอาเข้ามานะครับ แล้วก็ลองติดต่อผมมาดูก่อนว่าเออเอ่อเบื้องต้นมันเป็นแบบนี้ยังไงยังไงแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นัดกันเข้ามาคุยกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งอย่างสำหรับเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับของ SQUADChannel แล้วก็ฝากติดตามใน Facebook Fanpage ด้วยเช่นกันใน Squad Service Center นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวต่อไป เอ่อทางเมืองนอกและต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาโฟกัสในเรื่องของ ไอ จี อีกครั้งนะครับ คือจริงๆแล้วผมมี ไอ จี ที่คนติดตามเยอะมากมานานมากแล้ว แล้วผม อยู่ๆเฟซโดนโดนบล็อก แล้วก็โดนลบไปเข้าไม่ได้อันเก่านะครับ ผมก็เลยทิ้งไม่ได้เล่น ไอ จี มานานมากพอสมควร เดี๋ยวจะกลับมาบูมใหม่นะครับผมก็โอเคยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเอ่อผมแล้วก็ร้าน Squad เอาไว้นะที่นี้ด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว